สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้สวนป่าธัญเทพวิถีเกษตรตามใจฉันจะพามาชมต้นไม้ของเรานะคะ หลังจากที่เราปลูกไปได้แล้ว 1 ปีกับอีก 8 เดือนนะคะ ในการทำสวนป่าของเราในเนื้อที่ตรงนี้ 3 ไร่นะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ต้นไม้บางต้นก็จะปลูกตั้งแต่มกราคม พศ 2566 นะคะ แต่ว่าบางต้นนี้เราก็ทยอยปลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าโซนนี้จะปลูกช่วงเดือนมีนานะคะ เพราะว่าเราปลูกผักก่อน ทีนี้เก็บผักสลัดออก เราก็เลยลงต้นไม้นะคะ จะเป็นช่วงเดือนมีนา อันนี้คือยางนาพยุงสักทองนะคะ อันนี้ประดู่ป่านะคะ แล้วก็ลงกล้วยนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า ดินแถวนี้จะเป็นดินลูกรัง ต้นไม้ที่สามารถเติบโตได้ดี ก็จะเป็นพยุงนะคะ พยุงไทยของเรานี่เองนะคะ สวยงามไม่ไว้หน้าใครเลยนะคะ <laughs> เขาก็จะขึ้นได้ดีมากนะคะ อันนี้คือที่ขุดหลุมไว้ก็คือจะลงกล้วยนะคะ จะลงกล้วยเสริมเข้าไปเพื่อที่คิดว่าจะช่วยให้มันอุ้มน้ำแล้วก็เสริมให้มันมีความชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าช่วงระหว่างนี้ก็คือห่างกันประมาณ 2-3 เมตรนะคะ ประมาณ 3 เมตร เกือบ 3 เมตร ก็เลยจะเอากล้วยมาลงนะคะ อันนี้ปลูกต้นไม้ไปแล้ว ก็จะตามด้วยกล้วยนะคะ <laughs> ปกติก็จะปลูกกล้วยก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเสียดายพื้นที่ ถ้าจะลงต้นไม้ก็กลัวว่ามันจะ แคบเกินไปหรือว่ามันชิดเกินไปนะคะ ก็เลยจะเอากล้วยมาลง ได้กินปี 2 ปีก็ยังดีนะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมนะคะ อันนี้คือตะเคียนทองของเรา ตะเคียนทองของเราก็มีไม่กี่ต้นนะคะ ส่วนมากในสวนป่าก็จะเป็นต้นพยุงนะคะ พยุงแล้วก็ยางนาเป็นหลัก โซนนี้จะเป็นพยุงนะคะ ก็สลับไปบ้างไม่ใช่ว่าปลูกเป็นโซนเลยนะคะ ก็สลับไป แต่ส่วนมากก็จะเน้นเป็นโซนด้วยความที่ว่าดินในแต่ละส่วนมันไม่เหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นดินลูกรัง ก็เลยเลือกที่จะลงพยุงนะคะ เนี่ยค่ะ โซนนี้ทำความสะอาดตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดลอกแล้วก็จะปูผ้ายางนะคะ แล้วก็สองฟากฝั่งตรงนี้จะลงเป็น จะลงเป็น ฝรั่งนะคะ ฝรั่งแล้วก็มะละกอนะคะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่งนั้นตัดหญ้าก็ยังไม่เสร็จนะคะ เครื่องตัดหญ้าตายก่อน <laughs> เพราะสู้หญ้าไม่ไหวนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็จะลงพยุงนะคะ โซนนี้จะเน้นไปที่พยุง แล้วก็จะมีมะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานี ผักตบชวาเราเพิ่งทำความสะอาดคลองนะคะ ทีนี้ก็จะเอาผักตบชวาขึ้นมาคลุมหญ้าเลยนะคะ คลุมดินตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาปกคลุมแล้วก็ย่อยสลายเศษหญ้าเป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ผักตบชวาของเรายังไม่ได้ขึ้นกองปุ๋ย ส่วนโซนฝั่งนี้นะคะ จะเน้นไปที่ยางนานะคะ โซนนี้เราจะเอาไว้เก็บเห็ดกันนะคะ <laughs> ก็จะมีประปรายก็ปลูกพยุงแทรกนะคะ ประดู่สาทร มะฮอกกานี ก็จะแทรกตะเคียนก็จะมีบ้างนะคะ ปลูกแทรกเข้าไปนะคะ โซนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะคะ แต่มองดูแล้วก็เห็นต้นไม้ของเราขึ้นอยู่นะ โซนนี้จะปลูกประมาณช่วงเดือนมีนานะคะ ก็จะได้ปีหนึ่งกับอีก ราวๆประมาณ 5-6 เดือน ประมาณปี 5 เดือน 6 เดือนนะคะ ต้นไม้เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ก็ถือว่า ผ่านฝนมาต้นไม้ก็สูงขึ้นเยอะอยู่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีต้นสาทรด้วยนะคะ ทีนี้ฝั่งนู้นนะคะ ดินก็จะเป็นดินลูกรังผสมดินทรายอีกนะคะ สังเกตได้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันก็จะไม่โต แต่ต้นที่สามารถ ขึ้นได้ดีก็จะเป็นพยุงนะคะ แต่เราก็ลงยางนาไปนะคะ ลงยางนาไปแล้วก็จะทำการ คลุมดินบำรุงไปนะคะ เพื่อจะโซนนั้นจะเป็นส่วนของยางนานะคะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวน้ำหอม 1 ปีกับอีก 8 เดือน ได้เท่านี้ละค่ะ อันนี้ต้นนี้ 2 ต้นนี้คือเป็นมะพร้าวแกง แต่ว่า ต้นแม่ที่เขาเอามาเนี่ยมันจะเป็น กะทิด้วยนะคะ เป็นมะพร้าวกะทิ เป็นบางลูกนะคะ เราก็เลยเอามาปลูกไว้2ต้นนี้นะคะ เป็นมะพร้าวแกงนะคะ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปีที่แล้ว โซนนี้ก็คือน้ำมันสามารถมาท่วมได้นะคะ เพราะว่าเราน้ำรองรับน้ำมันเยอะเกินไป การคาดการณ์ของเราคือคิดว่าคลองเราจะสามารถเก็บน้ำได้ทั้งหมด แต่ทีนี้มันเก็บไม่ได้ ปีนี้เราก็เลยมีการเปลี่ยนแผนก็คือว่าเป็นการขุดคลองระบายน้ำจากคลองใหญ่ของเราเนี่ยลงไปแปลงนาฝั่งนู้นนะคะ ก็ สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ทีนี้น้ำเราก็จะไม่ล้นตลิ่ง เราจะให้มันอยู่ระดับตลิ่งเท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ส่วนฝั่งโน้น จะเน้นไปที่มะฮอกกานีนะคะ เพราะว่าดินฝั่งนั้นจะเป็นดินทราย ดินทรายเป็นหลักเลย เราก็เลยลงกระถินเทพาแล้วก็มะฮอกกานี ต้องการปรับปรุงดินก่อน ทีนี้หลังจากที่ดินสามารถ ปลูกพืชอย่างอื่นชนิดอย่างอื่นได้ ก็จะมีการสะสางลง แล้วก็ค่อยจะลงไม้ป่า ชนิดต่างๆ แทรกเข้าไปนะคะ เพราะคิดว่า เราจะมีการตัดสางก็คือต้นกระถินเทพาก็จะเอาลงใช้งาน แล้วก็ต้นมะฮอกกานีนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นตัดหญ้าเรียบร้อยนะคะ เพราะฝั่งนั้นหญ้าจะไม่ค่อยเยอะ เนื่องจากว่ามันแล้งนะคะ <laughs> หญ้าก็ขึ้นยังไม่ได้ เราก็จะมีลงเน้นๆไปเลยที่มะฮอกกานีแล้วก็กระถินเทพานะคะ เนี่ยสะพานของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามะฮอกกานีอายุ1ปี8เดือน แล้วก็กระถินเทพา1ปี8เดือน โตสวยแค่ไหนแล้วนะคะ อันนี้กันละประพฤกษ์นะคะ เนี่ยค่ะ โซนนี้จะเป็นมะฮอกกานีนะคะ บางต้นก็ขึ้นสวยงามมากค่ะ บางต้นก็ขึ้นไม่ได้ เนื่องจากตรงนี้น้ำมันจะลงรับน้ำมาจาก สวนของคุณลุงนะคะ แปลงของคุณลุงนี้ก็จะปล่อยน้ำลงมาหาของเรา ทีนี้ปีนี้จะแก้ไขก็คือจะทำเป็น ตรงนี้จะทำเป็นบ่อเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำไม่ให้มัน ระบายไปทั่ว แล้วก็จะมีการเอาแหนแดงมาเลี้ยงนะคะ อันนี้จะปรับแผน ตามเหตุการณ์ที่เราเจอนะคะ อันนี้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว ดูนะคะ โซนนี้จะเป็นดินแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยโต อันนี้ปลูก1ปี8เดือนเหมือนกันนะคะ ยางนา <laughs> ได้แค่นี้ละค่ะ อันนี้คือต้น กระท้อนนะคะ ส่วนนี้คือกระถินเทพา1ปี8เดือนของเรานะคะ เรา จะ3เมตรแล้วค่ะ3เมตร4เมตรแล้วนะคะ สูงมากนะคะ ดินโซนนี้ลงกระถินเทพาได้นะคะ อันนี้ตะแบกเอามาเสริมนะคะ เนี่ยค่ะมะฮอกกานีมะฮอกกานีก็1ปี8เดือนนะคะ สังเกตได้ว่า มะฮอกกานีกับกระถินเทพาจะสามารถขึ้นโซนนี้ได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ไงบ้างคะสวนป่าของเรา แต่ที่สังเกตทีเนี้ย จะพามาดูนะคะ อันนี้ปลูกพร้อมกันเหมือนกันนะคะ มะฮอกกานีค่ะ1ปี8เดือนเหมือนกันนะคะ ดูลักษณะต้นเขาสิคะ ยังเท่าเดิมเลยค่ะ ตรงนี้ดินมันอาจจะดินมันแข็งเป็นดินทรายดินเหนียวและที่สำคัญคือมันอยู่ติดกับ ฝั่งของคุณลุงที่เขาปลูก ยางต้น ยูคานะคะ ยูคาลิปตัส มันอาจจะมีส่วนที่ทำให้มันมีการดูดซึมสารอาหารหรือน้ำไปก่อนนะคะ ต้นเล็กๆพวกนี้ก็เลยขึ้นได้ไม่ทันกับต้นใหญ่นะคะ แต่มันไม่ตายนะคะ แต่มันก็ยังสามารถเติบโตขึ้นได้ ทีนี้เราก็จะเอาผักตบชวามาคลุมนะคะ คลุมเพื่อที่จะให้รักษาความชื้นในดินไว้ เราจะปรับปรุงดินตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะเอาขี้ตั๊กแตนเศษหญ้าจากการที่เราเลี้ยงตั๊กแตนมาคลุม เพื่อที่จะไม่ให้ดินมันแห้งนะคะเนี่ย ดินมันเป็นดินทรายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเริ่มทยอยคลุม เนี่ยค่ะ ก็จะเอาคลุมดินไปแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวนป่าของเรา วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ โซนพยุงตรงนั้นเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นมะฮอกกานีนะคะ เราก็จะทยอย อันนี้ประดู่แดงนะคะ ประดู่แดงปลูกพร้อมกันเลยนะคะ 1 ปี 8 เดือนเหมือนกันนะคะ ได้เท่านี้ละค่ะ <laughs> น่าจะโตขึ้นจากเดิมไม่เกิน 20 เซนนะคะ ซื้อมาก็ต้นโตแล้วนะคะ เราก็จะพยายามเลี้ยงเขาขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าต้องการให้โซนนี้เวลาถึงฤดูที่เขาออกดอก ให้มันมีความหลากหลายนะคะ อันนั้นแคนานะคะ แคนาเพิ่งลง ก็จะมีสีขาว ประดู่แดง สีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดอกประดู่ป่าสีเหลือง และมีตะแบกนะคะ ตะแบกแล้วก็สะเหลาต้นแดงนะคะ ก็จะชอบเป็นแนวให้มันมีสีสันด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นคูณ ต้นคูณเราก็ลงนะคะ ลงเพื่อที่จะให้เวลาเขาออกดอกมา มันจะมีหลากหลายนะคะ แล้วก็มีกัลปพฤกษ์ ต้นนี้ก็สวย เอาไว้ทำมุมนะคะ มุมพักผ่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเขาออกดอกมาก็คงจะสวยดีนะคะ จะเป็นสะพานไม้ข้ามไปฝั่งนู้นพอดีเลยนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ